เอาละครับก็สวัสดีนะครับพบกับอาจารย์ป๋อง PingpongThaibaan วันนี้ก็จะมีลูกชายมาประกบข้างนะครับ ก็อีกแล้วนะครับ EP แกะกล่องพัสดุนะครับ นี่ก็เป็นกล่องพัสดุจาก ผู้สนับสนุนเรานะครับ สนับสนุนก็คือส่งไม้ปิงปองนะครับ มาให้เรารีวิวนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ทราบได้รู้จักกับไม้นี้นะครับ ก็จากบริษัท N&N Sport and Engineering นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเพจไว้ให้นะครับเผื่อติดต่อซื้ออุปกรณ์นะครับ เพื่อนๆน่าจะรู้จักดีนะครับ เดี๋ยวเราแกะกันเลยครับ สภาพกล่องก็มาในที่สมบูรณ์แบบเรียบร้อยนะครับ แกะแล้วปึ๊บ นี่ครับ แกะตรงนี้เลย เราจะไม่ถ่ายแบบเดิมครับ จะแกะแบบนี้ให้เห็นเลย ปึ๊บ เดี๋ยวยังไม่ขาดยังไม่ขาด ปึ๊กปึ๊กเห็นพร้อมๆกันไปเลยครับ โอ้เป็นกล่องนะครับ มีกล่องมาหรือเปล่าเนี่ยนี่เป็นยังไงมาใส่ซองมา ใส่ซองมาวุบวับสีลุ้งวุ้งวิง ว้าว นี่เลยนี่เลย
ลองแกะดู
เดี๋ยวดู นี่เขาเขียนว่า เกว
แก้ว
นะครับ เพื่อนๆน่าจะทราบดีว่าเพจนี้นะครับขาย ผลิตภัณฑ์หรือแบรนด์ของ Jevo นะครับ ทั้งไม้และยางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในนี้เป็นไม้อะไรนะครับ แต่ว่าเคสตัวนี้ เป็นเคสสีลุ้งเลยนะครับ
นี่ครับ
เป็นของ Jevo ครับลูกครับ
นี่ครับ อันเก่านี้ใช้สามอันได้ไหมหนูถ้าสีม่วงหนูชอบมาก
เดี๋ยวค่อยดูแกะดูกันก่อนลูกเดี๋ยวยังไม่เห็นเลยข้างในอ่ะ รอดูด้วยกันรอดูด้วยกัน แกะนี้เลยนะครับ แพ็กเกจมาอย่างดีครับ
ว้าว
นี่เป็น หนังแบบ เป็นหนังพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกเย็บนะครับ เป็นเคสธรรมดาธรรมดานะครับ ข้างในเหมือนจะแปะยางมาแล้วด้วย บีบดูมันมียางมาด้วยเอาแกะดูพร้อมกันเลย ติดยางมาแล้วจริงๆด้วยโอ้ยางดีเลยนะครับ โอ้ไม้ดี
ไม่อะไร
ไม้รุ่น Sunway Foster EXC Ice อะไรสักอย่าง Crafting เหรอเทคโนโลยี Crafting เทคโนโลยี โอ้โห เป็นไม้ที่จันป๋องถนัดเลยนะครับถ้าพูดถึง เห็นไหม เห็นไหม มองเห็นไหมโอ้เดี๋ยวค่อยไปรีวิวกันนี่แกะกล่องพัสดุนะครับก็ทางร้านนะครับ โอ้ติดยางที่ผมต้องการอยากจะลองมาให้พอดีด้วยนะครับ เป็นยาง Air Original นะครับ รุ่น ซีโคโลโคอะไรสักอย่าง <laughs> ขอโทษนะถ้าอ่านชื่อผิดนะ เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปดูรีวิวกันนะครับนี่ครับยางรุ่นแอร์นะครับเดี๋ยวเราปรับมุมกล้องกัน นี่นะครับเมื่อกี้ โฟกัสไม่ชัดนะครับ Foster นะครับ EXC นะครับ Sunway นะครับ Ice Crafting Technology นะครับ สกัดเย็นหรือเปล่า Ice Crafting เนี่ย โอ้ยชั้นไม้คล้ายๆโครงสร้างที่ผมใช้อยู่เลยนะครับคล้ายๆวิสคาเลียคล้ายๆเกโวฟอร์ส ARC นะครับโอ้ แล้วก็ดูผิวไม้ของเขาแน่นอนครับโคโตะครับผิวไม้ดีนะครับเนี่ย โอ้ผิวไม้ดีเลยเยี่ยมเลย ติดแผ่นฟิล์มพลาสติกมาเลยนะครับ โอ้ บีบดูเหมือนจะโอเคนะ เดี๋ยวได้ทดลองยางตัวนี้ไปด้วยเลยแอร์นะครับ Air Original นะครับ กำลังว่าจะสนใจพอดีเลยครับ และอีกด้านหนึ่งครับ โอ้ยสีฟองน้ำม่วงนะครับเป็นฟองน้ำนิ่มนะครับ ผมไม่รู้เบอร์นะครับ40องศาครับนี้ นี่ครับ40องศาตรงนี้ Nexus Pro GT นะครับนี่40องศา Gevo Nexus ครับ ฟองน้ำสีม่วงแบบนี้เลยนะ โอเคอันนี้ก็เป็นพรีวิวสั้นๆนะครับเป็นแกะกล่องพัสดุ EP ที่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับตามปกเลยนะครับผมก็จำ EP ไม่ได้นะเดี๋ยวดูปกเอาก็รู้ว่าจะเป็น EP ไหนนะครับ นี่นะครับก็โลโก้เขานะครับ Sunway นะครับ โอ้แต่ไม้ดูดีนะครับเนี่ย ก็ตรงฟิล์มพลาสติกตรงนี้ก็จะมีติด QR code ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถ สแกน QR code ตรงนี้นะครับ แอดไลน์ไปได้เลยนะครับแอดไลน์เพื่อที่จะติดต่อสอบถามหรือซื้อสินค้าที่ ปิงปองเฮาส์นะครับ
เฮาเหรอ
มี ติดมีเขาเรียกว่าอะไร QR code มาสองข้างเลยนะครับสแกนได้เลยครับนี่ผมแคปไปสแกนได้เลยแล้วก็สอบถามได้นะครับ ปรึกษาพูดคุยทั้งโต๊ะทั้งพื้นสนามทุกอย่างครับอุปกรณ์ครบวงจรครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้นะครับเราไป รีวิวไม้ตัวนี้กันครับ Sunway Foster นะครับอาจถูกผิดก็คอมเมนต์กันมาใครทราบนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เจอเพียงแค่นี้ก่อนแล้วไปเจอกันในคลิปรีวิวครับผมอาจารย์ป๋องปิงปองไทบ้านและก็ลูกชายครับซีเนียร์ครับ สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามช่องปิงปองไทบ้านครับสวัสดีครับ